เอาดูครับนะนะ เนี่ย เวอร์ครับ ตัวเบ็ดยังอยู่ข้างบนเลย ผมว่า มันน่าจะติดตัวเบ็ดตัวเนี้ย มันกัดนะมันติดตัวเบ็ดตัวบนเนี่ย แล้วมันก็คายนะ แต่ตัวเบ็ดตัวล่างเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม ตาเบ็ดสองตัวครับ เนี่ย เห็นไหมครับร้อยครับ โอ้โห เห็นไหมฮะหัวหาย หัวหายจะจะเลยโอ้อีกแล้วอีกแล้ว หุยจะดูมาจะดูมา จะดูจะดูจะดูกัดละกัดละจะดูกัดจะดูกัด เอาปลาดุกไปปิ้งสิบ่ไข่กลัวบ่สูพุ่นนะ ปลาดุกตัวใหญ่ครับพี่น้องวันนี้ บาวโบกกับสิผ้ามาใส่ปลาโดครับ ไม้ใส่นี่กันนี่ครับข้องกุดปลาปากครับผม ไปพี่น้องค่ำละ เดี๋ยวไปใส่ปลาโดเนาะ
แม่
สิได้บ่กาว่ามื้อนี้
ต้องได้ให้ได้
อะไรเนาะ
แม่
ไปพี่น้องไป
ไป
อันลงไปตามทางนี่ละลูก ไป เออลงไป เออระวัง มันลื่นเด้อทาง คอยยาง อันนี้แหละครับวิถีชีวิตชาวบ้านเอาไปทางนี้ลูก ทางนี้ดีกว่า มามา คุณละไปตามห้องนี่ เอามือจับเสือกปลาไปเนี่ยมือหนึ่งเออ เออเอออย่ามันกอนะ เออไปลูกไประวังเครื่องใหม่เนี่ยคอยยาง มือดิ นี่แหละครับไม้พักตบมันขึ้นไหม พักตบ ปลาดูปลาหยังมันก็หลายแต่ว่าชาวบ้านเขามาใส่จันหม่องนี่ก็บ่อยากไปรบกวนเนาะเขาสิไปใส่พุ่น หนาพักตบแถวพุ่น อ่ะมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิมานบ่ เดี๋ยวบาวบ่ ถือไปนะเฮาเฮาสิใส่แกนี่ล่ะเอาที่ซะ อันเพิ่นใส่อีแตะมาไหม เอาให้ พอ ใส่ให้ซะเดี๋ยวมาก็พอเนาะเดี๋ยวพอสิ ใส่ให้ ไม้แถวนี้ก็ เป็นตะคืออยู่ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวพ่อจะใส่ให้เพราะว่าบาวโบกะ รองเท้าเอียงแน่เนาะ <coughs> ไป โอ้โอ้ ยามอุ้ยลื่นลื่นลื่น ลื่นนะฮะ ปักลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมัดคันเบ็ดไว้นะ มัดไว้กับยอดไม้นี่แหละ ปลาดุกก็ทำงานดีครับ ปักลงไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นปลาชะโดกันนะครับผม ว่ามันจะได้หรือเปล่า ใส่เบ็ดไว้ครับ ปลาดุกก็จมหน่อยวันก่อนผมมาใส่นะฮะฟาวเลยครับผมฟาวยังไงครับ เพราะว่า เหยื่อมันลอยครับผม ก็ มัดอย่างเงี้ยไอ้กิ่งไม้เนี่ยมันดึงขึ้นนะปลาดุกลอยลอยข้างบนเลยแต่วันนี้เรามาใส่อย่างนี้ก็มาลุ้นกันครับ เพราะตรงนี้ก็เป็นผักตบนะ ตรงนี้ก็เป็นผักตบ ผมหวังว่าน่าจะมีชะโดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลอยๆอย่างเงี้ย ผิวน้ำหน่อยเนาะ เออประมาณนี้นะ ผิวผิวน้ำนี้หน่อยโอเค เนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย จะดูมาก็กัดได้ปะ เดี๋ยวเราไปลุยหมายต่อไปครับผม เดี๋ยวขึ้นก่อนลื่น หมายสองครับผม มาคันเบ็ดลูก ปลาดุก ก็ เราเจตนาปล่อยให้ลงคุกฝุ่นอย่างนี้นะครับผมเพราะว่ามันมีเหตุผลนะครับเพราะว่าถ้าจับดิธรรมดาก็มันจะลื่นนะฮะจับไม่ค่อยจะอยู่อ่ะ ก็เลยต้องปล่อยให้มันคุกฝุ่นนิดนึงจะได้จับอยู่ ตาเบ็ดเราก็ใช้ตาเบ็ดเบอร์สองโอ ตลาดเนี่ยครับสองโอแล้วมั้งผมก็ไม่รู้เนาะ ก็ ไปเกี่ยวเหยื่อกันเลยครับ เวลาเกี่ยวก็โอ้ยลื่นอยู่ เวลาเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวตรงเอ่อ เดี๋ยว เกี่ยวตรงสันคอนะฮะ ตรงเนื้อสันคอฮะ แล้วก็ ตรงโคนหางนะ ตรงหางปลายหาง โอเคครับสองที่ ไป ลุยกันเลยครับนะนะ เราจะใส่กัน หมายปลาชะโดนี่นะครับผม แถวเนี้ยน่าลุ้นอยู่ ปลาดุกดิ้นดีฮะ เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างฮะ หมายลื่นๆหน่อยลกๆหน่อยฮะ เนี่ยตามตัวอยู่เนี่ย นี่ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมัดไว้นะฮะ มีปลายสายแล้วก็จะมัดไว้ ไม่มัดไม่ได้ฮะคันเบ็ดหายแน่ นะ มัดไว้อุ่นใจก่อน รอชะโดมากินอย่างเดียว ตัวนี้เป็นตัวที่สองครับนะนะ ปลาดุกเราลงไปละตัวเล็ก โอเคครับ น่าจะ สู้ชะโดไซโลได้นะครับผม โอ้ฝูงปลาคอกครับปลาคอกปลาช่อนเนี่ย อ่ะลุ้นกันครับเดี๋ยวเดินหน้าต่อ ไปไปหา ล่าต่อครับผม จะมาหรือเปล่าวันนี้ มุมนี้ก็น่าจะมีชะโดอยู่ เดี๋ยวรอไว้ก่อน เดี๋ยวเราไป ข้างหน้าฮะไปนั่งแอบดูก่อน อีกไม้หนึ่งไปเดินทาง สุนัขเยอะครับ หมาเยอะหมาเยอะ ค่อยๆลง สุนัขเยอะ สุนัขเยอะ ผมเอาเหยื่อมาเปลี่ยนด้วย เนี่ย เบ็ดเราก็อยู่นี่นั่นนะ อ่ะมาลุ้นดูกัน ฮึบแต่ผมเห็นเขาขาโอ้ย เรียบร้อยครับ แม่ ไม่รู้มันกินตอนไหนนะ เฮ้ยทำไมเหยื่อเป็นอย่างนี้นะทำไมมันเกี่ยวที่เดียวกัน ปลามันต้อง มันเกี่ยวที่เดียวกันนะ งงว่ะ ผมเกี่ยวหางนะเนี่ยเกี่ยวหางตรงเนี้ย มันน่าจะติดตัว ชะโดอะ แล้วก็มาเกี่ยว ใช่ใช่ ต้องพันกันแน่เลยต้องเกี่ยวตัวปลา เรียบร้อยครับนั่นนะ หัวหายฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อใหม่ ตาบิด สลิงงอเลยครับเนี่ย รู้สึกว่าสลิงมันลวดสลิงมัน มันไม่เป็นเหมือนอิสระ เมื่อกี้ก็ไปซะละ ชะโดฮะชะโด ไปแล้วไปแล้ว หลังแรกก็ ผ่านแล้วครับ ต้องมาแต่เช้าครับเพราะว่าเฝ้าด้วย <laughs> เฮ้ยจะดูมาจะดูมาจะดู ชะโดชะโดชะโดกัดละกัดละชะโดกัดชะโดกัด ชะโดชะโดชะโดอุ้ยหลุด โอ้โหชะโดดึงต่อหน้าเลย ไปละ โอ้โห ยังไม่ได้ยิงเลย ไปละ เรียบร้อยครับ แม่เอาปลาดุกไปกินซะละ โอ้นะนะ ยิงไม่ทันนะมันอยู่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอยู่ในน้ำอ่ะ <laughs> โอ้โห เต็มลูกตาเลยครับนั่นนะ ไปแล้ว ไม่ยิงเลย โห เล่นยากนะ เดี๋ยวขอเกี่ยวตาเบ็ดขึ้นมาก่อน เรียบร้อยครับ ต่อหน้าต่อตาเลย มายามตัวถัดไปครับ จะได้เปล่าไม่รู้ ดูตัวนี้ โอ้เหยื่อหายไปเลยอ่ะ ก็แปลกๆอยู่นะ เหยื่อหายไปเลยครับ เดี๋ยวไปใส่เหยื่อข้างบนแล้วค่อยลงมาใหม่ สองทีแล้วตรงเนี้ยหายไปเลยอ่ะ โอ้คง คงไม่สำเร็จอ่ะ เอาเหยื่อมาเปลี่ยนแค่สองตัวเอง เหยื่อหายไปเลยครับผม ตัวถัดไปครับ ตัวนี้เราจะหมานหรือเปล่า โอ้โห อีกละ อีกละ มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหมันเป็นอย่างเงี้ยอีกแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โห เห็นไหมฮะหัวหาย หัวหายจะจะเลยโอ้อีกแล้วอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่อีกแล้ว ให้ท่านผู้ชมดูก่อน เห็นไหมครับ โอ้โห นี่เกือบจะได้ตัวแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวไปใส่เหยื่อข้างบนผมเอาเหยื่อมาเปลี่ยนอยู่ วิหลุด เนี่ยผลงานไหมครับ หัวขาด จะดูหัวขาด คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ